ภาพหนึ่งภาพอาจเล่าเรื่องได้เป็นพันคำ แต่โมเมนต์นี้เหมือนเล่าได้เป็นหมื่นคำ เมื่อสาวเวียดนามคนหนึ่งยืนยิ้มกว้างจนตาหยี มือหนึ่งรับ กล้วยน้ำว้า อีกมือรับ ช่อดอกไม้เงิน จากแฟนกีฬาชาวไทยเสียงหัวเราะเบาๆปะปนกับเสียงเชียร์รอบสนามกลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นและจริงใจแบบที่ไม่ต้องมีคำบรรยายมากมาย ก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกดีๆบนเวทีซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนคิดถึงการแข่งขันความกดดันและชัยชนะแต่กลับมีมุมเล็กๆที่ทำให้หัวใจของผู้คนทั้งอาเซียนพองโตไปพร้อมกัน สาวเวียดนามคนนี้มาแข่งขันด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจเต็มร้อยตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวลงสนาม สีหน้าเธอในตอนเริ่มแข่งดูจริงจัง ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งหวังแบบนักกีฬาอาชีพ แต่เมื่อการแข่งขันจบลงไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เธอก็ยังคงยิ้มให้ผู้ชมรอบตัวความอ่อนโยนและความเป็นมิตรนั้นเหมือนเป็นภาษาสากลที่ไม่ต้องแปลแฟนกีฬาชาวไทยที่นั่งอยู่ใกล้ๆเห็นเข้าก็ลุกขึ้นส่งยิ้มตอบก่อนจะมีใครสักคนยื่นกล้วยให้ด้วยท่าทีเป็นกันเอง กล้วยธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันของคนไทยกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพในชั่วพริบตา สาวเวียดนามรับกล้วยไปด้วยสีหน้าประหลาดใจ ก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่แค่ความตลก แต่เป็นเสียงของความสุขใจที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเธอยกกล้วยขึ้นเหมือนจะขอบคุณก่อนจะโบกมือให้แฟนกีฬาชาวไทยรอบสนาม ภาพนั้นทำให้หลายคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย เพราะรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือโมเมนต์พิเศษ ยังไม่ทันที่รอยยิ้มจะจางหายช่อดอกไม้เงินก็ถูกยื่นตามมาแบงค์เรียงเป็นกลีบอย่างประณีต สะท้อนแสงไฟในสนามจนดูโดดเด่นสาวเวียดนามถึงกับอ้าปากค้างเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มกว้างกว่าเดิมหลายเท่า เธอรับช่อดอกไม้เงินมาด้วยความเกรงใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความซาบซึ้งสีหน้าของเธอเหมือนบอกว่า ไม่คิดว่าจะได้เจออะไรแบบนี้ และในวินาทีนั้นเองผู้ชมทั้งไทยและต่างชาติที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ปรบมือ ส่งเสียงเชียร์และหัวเราะไปพร้อมๆกัน สิ่งที่ทำให้โมเมนต์นี้พิเศษไม่ใช่แค่ของที่มอบให้กันแต่คือความรู้สึกที่ส่งต่อโดยไม่ต้องมีคำพูด คนไทยขึ้นชื่อเรื่องน้ำใจและอารมณ์ขัน การให้กล้วยอาจดูขำๆแต่แฝงด้วยความจริงใจส่วนช่อดอกไม้เงินก็เป็นการแสดงความชื่นชมในความพยายามและความทุ่มเทของนักกีฬา สาวเวียดนามรับรู้สิ่งนั้นได้อย่างชัดเจนจากแววตาและรอยยิ้มของผู้ให้ หลังจากนั้นไม่นานคลิปวิดีโอของเหตุการณ์นี้ก็ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล มีคนเข้ามาคอมเมนต์จากหลายประเทศ บางคนบอกว่า นี่แหละเสน่ห์ของซีเกม บางคนบอกว่า กีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่คือการเชื่อมใจคน และอีกหลายคนยิ้มตามไปโดยไม่รู้ตัว เพราะภาพรอยยิ้มของสาวเวียดนามนั้นจริงใจจนไม่อาจมองข้าม สำหรับสาวเวียดนามเองโมเมนต์นี้คงเป็นความทรงจำที่ยากจะลืม ในการสัมภาษณ์สั้นๆหลังการแข่งขัน เธอเล่าว่ารู้สึกประทับใจมากไม่คิดว่าผู้ชมจากชาติคู่แข่งจะให้การต้อนรับอบอุ่นขนาดนี้ เธอบอกว่ากล้วยอาจเป็นของเล็กน้อย แต่ความหมายใหญ่หลวงเพราะมันคือสัญลักษณ์ของความเป็นกันเอง ส่วนช่อดอกไม้เงินนั้นเธอตั้งใจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเตือนใจว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้ให้แค่ประสบการณ์ในสนาม แต่ให้มิตรภาพนอกสนามด้วย แฟนกีฬาชาวไทยที่เป็นผู้มอบของก็เล่าว่าทำไปด้วยความรู้สึกชื่นชมในความตั้งใจของนักกีฬา ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนแค่อยากให้เธอรู้สึกดีและยิ้มได้หลังการแข่งขัน คำพูดเรียบง่ายแต่สะท้อนความจริงใจแบบไทยๆที่ใครได้สัมผัสก็มักจะประทับใจ บรรยากาศในสนามวันนั้นจึงไม่ใช่แค่เสียงเชียร์ทีมชาติของตัวเอง แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความรู้สึกเป็นมิตรนักกีฬาจากชาติอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ก็ยิ้มตามบางคนถึงกับยกนิ้วให้บอกว่านี่คือภาพจำที่สวยงามของซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า เมื่อมองลึกลงไปโมเมนต์นี้สะท้อนให้เห็นว่ากีฬาในระดับภูมิภาคอย่างซีเกมไม่ได้มีไว้แค่ชิงเหรียญทองแต่เป็นเวทีที่เชื่อมโยงผู้คนต่างวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ความแตกต่างด้านภาษาศาสนาหรือสัญชาติกลับจางหายไปเมื่อมีรอยยิ้มและน้ำใจเข้ามาแทนที่ กล้วยหนึ่งหวีกับช่อดอกไม้เงินหนึ่งช่ออาจไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่ในสายตาใครบางคน แต่สำหรับสาวเวียดนามคนนั้นมันคือการต้อนรับที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่บ้านและสำหรับแฟนกีฬาชาวไทยมันคือการได้ส่งต่อความสุขเล็กความสุขเล็กที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจ หลายคนที่ดูคลิปนี้จบต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆในทุกการแข่งขันอยากให้ซีเกมและกีฬาทุกชนิดเป็นพื้นที่แห่งรอยยิ้ม ไม่ใช่แค่พื้นที่ของความกดดันหรือดราม่า และโมเมนต์นี้ก็พิสูจน์แล้วว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้จริง ในวันที่การแข่งขันเข้มข้นและผลแพ้ชนะอาจทำให้ใครบางคนผิดหวัง ภาพรอยยิ้มของสาวเวียดนามกับกล้วยและช่อดอกไม้เงินจากคนไทย กลับกลายเป็นยาชูกำลังให้หัวใจของผู้ชมทั่วอาเซียน มันเตือนเราว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่อยู่เหนือเหรียญรางวัลคือความทรงจำดีๆและมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า อาจจะจบลงในอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์แต่โมเมนต์ประทับใจแบบนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน และทุกครั้งที่ใครนึกถึงก็อาจจะเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกีฬา แต่มันคือเรื่องของคนเรื่องของน้ำใจและเรื่องของรอยยิ้มที่เชื่อมใจทั้งภูมิภาคเข้าด้วยกันอย่างงดงาม